สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่สิริ พี่สิริจะพามา วันนี้เราจะพามาปรุงดิน ปรุงดินในลักษณะของดินเก่าเนาะ ดินเก่าที่ เอ่อที่เรามีอยู่แล้วนะที่เราปลูกพืชอยู่แล้วแล้วก็ ก็จะมี มวลแมลงนะแล้วก็เป็นดินหมักใบไม้ที่พี่สิริ หมักเอาไว้นะดินหมักใบไม้แล้วก็ มี ขี้วัว เนาะ ขี้วัวหมัก นี่ที่หมักกับใบไม้คราวนี้เราจะนำไปปลูกเนาะเราจะนำไปทำเป็นดินปลูกแต่ว่ามันก็จะมีมวลแมลงพวกแมลง เนาะแล้วก็เนี่ย อันเนี้ย คืออันตรายมากๆนะ เนี่ย เนี่ยหอยน้องหอย น้องหอยอันเนี้ยหอยเจดีเนี่ย เยอะมากนะที่บ้านพี่สิริ แล้วก็ นี่ นะคะ คือเขาอยู่ตรงไหนพืชก็ พืชก็ไม่งามนะเพราะว่าเขากินรากเพื่อนๆหอยเจดี เนาะ พี่สิริก็จะนำ นำดินมาตากเนาะเพื่อนๆเนาะ แล้วในนี้เอ่อก็จะมีมดแมลงปลวกที่เขาช่วยกิน ช่วยกินเอ่อวัชพืชใบไม้ของพี่สิริเนี่ย นะแล้วนี่ก่อนที่เราจะนำไปก่อนที่เราจะนำไปปลูกเนาะพี่สิริก็จะต้อง มากำจัด มวลแมลงพวกนี้นะด้วยเกลือเพื่อนๆเกลือ นี้เกลือแกงเลยนะ พี่สิริก็จะโรยไปให้มันทั่วๆแบบนี้เนาะ เนี่ย ทั้ง เอ่อไม่ว่าพี่สิใช้ประมาณหนึ่ง หนึ่งถ้วยนี้นะ เนี่ย แล้วเราก็ ใช้เกลือนี่แหละ จะเป็นเกลือป่นเกลือเม็ดอะไรก็ที่เพื่อนๆมีคือเกลือ ความเค็มของเกลือ ก็มาโรยให้ทั่วนะ นี่ แล้วบรรดาน้องน้องหอยเนี่ย น้องหอยเจดีเนี่ยเขาก็จะเดินออกไปนะเพื่อนนะ เขาจะเดินออก แล้วก็พวกมดแมลงปลวกอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะ เขาจะเดินเขาจะเดินหนีออกไป นะ เดินหนีออกไปแล้วก็ บาง บางตัวที่ถ้าเขายัง ไม่ออกไปเขาก็จะ ตายนะเพื่อน ตายเลยนะ นี่คือว่า หอยเจดีเนี่ยพี่พี่สิริแนะนำให้ทุกคนใช้ เอ่อ ใช้เกลือ นะ ใช้เกลือเอาอยู่นะเพื่อนนะหอยเจดี เกลือแล้วก็ มี มีแต่ว่าเป็นเคมีเนาะ มีเป็นเคมีเป็นเป็นเม็ดทำลาย กำจัดหอยเจดีนะ ได้ทั้งหอยเจดีแล้วก็ทั้ง เอ่อ หอยทากนะ แต่ว่ามันเป็นเคมี อันนี้เราใช้เยอะก็ไม่ได้นะ ที่เป็นเคมี เพราะว่ามันจะอันตรายต่อ ต่อพืชผักเรานะ แล้วพี่สิริก็จะใช้ตัวนี้เนาะ ปูนขาวนะ ใช้ปูนขาวที่มาจากเปลือกหอยนะ เพื่อ เพื่ออะไรคะเพื่อน ใช้ประมาณนี้ เพื่อปรับนะ ปรับสภาพดิน ดินอาจจะมีเชื้อรานะ อาจจะมีเชื้อราหรือว่าอาจจะมีเชื้อโรคที่นำพาให้ต้นไม้เราอาจจะไม่ ไม่เติบโตนะ ก็โรยไปนะ ปูนขาวเป็นไตรโคนามาที่ทำลายเชื้อราในดินนะ แล้วก็สัตว์แมลงพวกนี้เนาะ เขาก็จะเดิน เดินหนีออกจากดินที่เราจะไปปลูกนะเพื่อนๆนะ นะ เนี่ยหอยเจดีย์เยอะมาก อันนี้เป็นดินที่พี่สีไป ไปหมักไว้กับในตรงที่เป็นที่ เอ่อ โคน โคนต้นกล้วยเนาะ พี่สีเอาใบไม้ไปหมักแล้วก็มีดินเก่านะ ไปหมักเอาไว้นะ แล้วก็จะมีปวก มีปวก มีจาวปวกนะ พี่สีก็มารวมเป็นเนี่ย เป็นดินตรงนี้นะ แต่ว่าเรายังไปปลูกไม่ได้ เราต้องมาทำการฆ่าเชื้อก่อน พักดินเนาะ มีไส้เดือนด้วยนะ เพื่อนเห็นไหมคะ อันนี้ไส้เดือนโดนที่โดนเกลือ เขาก็จะออกร้อนผิวแบบนี้นะเพื่อน แต่จริงๆแล้วไส้เดือนพวกนี้เขาจะเป็นตัวที่ย่อยสลายธาตุอินทรีย์ ธาตุอินทรีย์วัตถุก็คือพวกนี้ นี่ เพื่อนๆ เขาตัวช่วยทำงานของพี่สิริเขาช่วยย่อยนะ ช่วยย่อย เขาอยู่ในนี้ ช่วยย่อยวัชพืช ช่วยย่อย เอ่อ ใบไม้ เนี่ย ใบไม้ที่พี่สิริเอามาทำเป็นดินหมักเนี่ย อันนี้พี่สิริจะหมักตากแดดเอาไว้อย่างนี้นะ ไม่ได้แบบหมักตากแดดฆ่าเชื้อเอาไว้แบบนี้ ประมาณ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ ด้วยประมาณ ด้วยประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ พี่ก็ตากแดดตรงนี้แดดจะจัดมาก ในเวลาช่วงกลางวัน ใส่ปูนขาวไปอีก เพื่อความแม่นยำ เพราะว่าเราต้องหมักไว้นานหลายวัน เดี๋ยวปูนขาวนี้เขาก็จะ ฆ่าเชื้อโรคมวลแมลงเชื้อราที่อยู่ในดินนะ อ่ะ นี่ก็คือ วิธีการ กำจัด มวลแมลงและเอ่อ ศัตรูพืชที่อยู่ในดินก่อนที่เราจะ นำดินที่เป็นดินหมักใบไม้หรือดินเก่าที่จะนำไปปลูกนะเพื่อนๆเราก็ต้องมีวิธีการ เอ่อพักดินนะพักดินแล้วก็ มา กำจัดมวลแมลงศัตรูพืชในดินก่อนนะที่ดินเก่า วิธี กำจัดมวลแมลงศัตรูพืชหอยเจดีย์ของพี่สิริ นะคะก็ทำแบบนี้นะ แล้วก็นำดินมาตาก ตากแบบผึ่งไว้กลางแจ้งนะคะเพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยวเวลาช่วง ช่วงสายอีกหน่อยก็จะมีแดดมาแล้วเพื่อนๆเห็นไหมคะ เดี๋ยวแดดก็จะมาถึงตรงนี้แหละเพื่อนๆนะ อ่ะ สำหรับ คลิปนี้เนาะพี่สิริก็พาเพื่อนมา ทำวิธีการกำจัดมวลแมลงศัตรูพืชในดินเนาะ แบบง่ายๆของพี่สิรินะคะ ใช้เกลือแล้วก็ปูนขาวนะ จะได้ เอ่อไม่ได้ยุ่งยากนะแต่ว่าได้ผลแน่นอนนะ ได้ผลแน่นอนแล้วเราก็พักดินเอาไว้ นะประมาณ พอประ ประมาณ เอ่อ สี่ห้าชั่วโมงต่อวันเนาะเราก็จะมากลับ กลับกรองแบบนี้เพื่อนๆนะกลับกรองแบบนี้นะ เพื่อให้ ดินที่อยู่ข้างล่างเขาได้ขึ้นมาเจอแดด นะเพื่อ ใช้ความร้อนจาก แสงแดดเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อ ในดินนะคะ เราต้องมากลับวันหนึ่งเราก็กลับสักสองครั้งถ้า เนี่ยเราก็พักดินไว้ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันแล้วค่อยนำดินไปปลูกนะคะ ค่ะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปอัปเดตต้นอะโวคาโดนะคะ